ครับ ต่อไปเราจะสร้างหน้าแสดงข้อมูลนะครับ ก็คือหน้าแสดงข้อมูลพนักงานนะครับ ก็คือ emp show นะครับ ไปที่ไฟล์ครับ new เราจะสร้างจากเทมเพลตของผู้ดูแลระบบนะครับ ก็คือ page from template admin temp นะครับ create นะครับ title แสดงข้อมูลนะครับ แสดงข้อมูลพนักงาน format heading สามนะครับ body enter นะครับ แล้วก็จัดให้อยู่ center นะครับ คราวนี้เราเซฟก่อนนะครับ ไฟล์ save ตั้งชื่อเป็น emp show นะครับ คลิก save ครับ คราวนี้เราจะสร้างลิงก์มาที่หน้านี้ก่อนนะครับ ก็คือไปที่ admin temp นะครับ เปิดหน้า admin temp ขึ้นมา คลิกคลุมแสดงข้อมูลพนักงาน เลือกครับ เลือกเป็น emp show นะครับ คลิกโอเคครับ จากนั้นไฟล์แล้วก็ save ครับ อัปเดตครับ โค้ด คราวนี้ปิดหน้านี้ไปเลยครับ ที่หน้า emp show นะครับ เราจะใช้ ใช้ data เป็น dynamic table นะครับ เลือกสร้าง record set ก่อนนะครับ record set ชื่อ rs show emp นะครับ emp table ตาราง employee นะครับ เราจะโชว์ทุกทุก record นะครับ ก็คือโอเคเลยครับ โอเคอีกครั้งหนึ่งครับ ถามว่าโชว์ทุก record ก็คือ all record นะครับ โอเค ก็คือ ตอนนี้เราเปลี่ยน เปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยครับ ครับสมมุติว่าเราพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ เราจะโชว์ทุกทุก record นะครับ คราวนี้เราจะแทรกเครื่องมือขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือก็คือ record set navigation bar ครับ จะเป็น text นะครับ คลิกโอเคก็คือจะเป็นเลือกหน้านะครับ เลือกหน้าที่ต้องการโชว์นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ จะเป็น navigation status นะครับ ก็คือโอเคเลยครับ ก็คือจะโชว์โชว์ที่อยู่ของ record นะครับ เราจะแก้ไขตามตามภาพเลยนะครับจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เราจะเซฟนะครับ ไฟล์เซฟ